ครับ <coughs> สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าต่างริมหน้าต่างโรงแรม Southern View นะครับ
สวัสดีครับ ผมมานพินกับ ฟิล ไทยดอทบล็อกสปอต ดอท คอมนะครับ
จังหวัดปัตตานี ด้านหลังนี่ก็จะเป็นพื้นที่ของ
นี่อยู่ที่ปัตตานีนะครับ ข้างหน้าคืออ่าวปัตตานีนะครับที่เห็นไกลๆเป็นทะเลเนี่ยนะครับ
หมู่บ้านลูสมิแลตำบลลูสมิแลนะครับลูสมิแลแปลว่าสนเก้าต้นนะครับ
อยู่ไกลๆฮะ
รูนี่ก็แปลว่า ต้นสนนะครับ
เป็นตำบลลุสมิแลครับ
สมิแลเนี่ยเป็นสำเนียงปัตตานี
ส่วน
ก็หมายถึง
เนี่ยครับอาคารสีฟ้านี่คือโรงเรียน
แปลว่าเก้านะครับสนเก้าเก้าสนนะครับ
ราชประชานุเคราะห์นะครับปัตตานี
ตรงนี้เนี่ยมองออกไปจะเห็นทะเลอยู่ไกลๆนะครับ
ด้านนู้นก็เป็นทะเลนะครับ ตำบลลูสมิแลหรือว่าสนแปลว่าสนเก้าต้นนะฮะ
หลังแนวต้นมะพร้าวนู่นนะครับ แล้วก็ จะมีอาคารสิ่งก่อสร้าง อันหนึ่งที่
ถ้า รูนี่ก็คือต้นสนนะฮะ
หลังหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจ แล้วก็หลายคนที่
ถ้าเป็นสำเนียงมาเลกลางก็จะเรียกว่า
ไม่เคยทราบมาก่อนเนี่ย ก็คงไม่รู้ว่าคืออะไร
สมิลันหรือซิมิลันนะฮะก็คือ
นะครับ หรือหลายคนเคยเห็นแล้วแต่อาจจะไม่ทราบว่า
ชื่อเกาะทั้งเก้าที่เป็นของเกาะซิมิลันนะฮะ
มันคืออะไร
คำเดียวกันนั่นแหละ
ครับอันนี้ให้ดูก็คือตรงนี้ครับ
แต่วันนี้ผมจะให้ดูตรงนี้นะครับอาคารตรงนี้
เป็นเหมือนเป็นแท่งๆนะครับเป็นป้อมขึ้นไปสูงนะครับอันนี้เท่ากับตึก
เห็นเป็นตึกแปลกๆนี่ครับ
สูงหลายชั้นนะครับ
หลายคนเห็นแล้วก็คงงงว่าคืออะไร
ผมเข้าใจว่า หกเจ็ดชั้นนะครับ ถ้าเทียบกับความสูงของโรงแรม
อันนี้คือตึก
นะ
เขาเรียกว่าเป็นตึกอะไรครับ
แล้วมีช่องรูเล็กๆอยู่ให้เข้านะครับ
เลี้ยงนกนางแอ่นนะฮะ จริงก็ไม่เชิงเลี้ยงเพราะว่าไม่ได้ให้อาหารมันแต่ว่า
อันนี้คือบ้านนกนางแอ่นนะครับ หรือว่า swiftlet House นะฮะ
ทำจำลองแบบเหมือนเป็นถ้ำนะฮะ ให้นกนางแอ่นมาอยู่
คือเป็นการทำฟาร์มนกนางแอ่น
นกนางแอ่นจากทะเลนะครับ
swiftlet Farming นะครับก็คือ
มาหาที่อยู่ แล้วก็พอมาอยู่เนี่ยเขาก็เก็บรังมาขาย
อ่าเป็น การทำสภาพ
นะครับเป็นฟาร์มนกนางแอ่นการเลี้ยงนกนางแอ่นนะครับ
ตึกหรืออาคารเนี่ยสร้างขึ้นมาเป็นพิเศษ แล้วออกแบบเนี่ยให้มันเหมือนเป็นถ้ำนะครับถ้ำตามธรรมชาติ
ก็มีทั่วไปตามชายทะเล ทั้งไทยไทยมาเลเขมรเวียดนามตอนนี้มีหมดครับพม่าอินโดนีเซีย
แล้วพอนกนางแอ่นเนี่ย เข้ามาทำรัง เขาก็จะเข้าไปเก็บรังมาขาย
ในย่านที่มีนกนางแอ่นอยู่
นะครับ คือแทนที่จะต้องไปสัมปทานรังนกตามเกาะหรือเป็นถ้ำอะไรเงี้ย
เพราะว่าเอาไว้ส่งขายเมืองจีนครับ
เดี๋ยวนี้
ครับ ไม่ใช่ป้อมไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นนะครับ
ตามพื้นที่ชายฝั่งทะเลนะครับโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยเนี่ยจะมีลักษณะอย่างเงี้ย
อันนี้คือ ตึกนกนางแอ่นครับ
การทำฟาร์ม การทำบ้านทำคอนโดนกนางแอ่นเนี่ยเยอะขึ้นเรื่อยๆ นี่คือตัวอย่างที่จังหวัดปัตตานีครับ
ครับซูมออกมาผมถ่ายจาก
ก็มีอะไรแปลกๆก็จะเอามาฝากครับ อย่าลืม